สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้จะให้ความรู้เรื่อง มรรยาทไทยในชีวิตประจำวัน มรรยาทไทยเป็นสิ่งที่คนไทยควรปฏิบัติให้ถูกต้อง และเด็กๆควรร่วมกันสืบทอด พร้อมทั้งเผยแพร่ให้ผู้อื่นรู้ในสิ่งที่ดีงามของชาติ ในชีวิตประจำวันเราปฏิบัติกิจกรรมต่างๆที่เป็นมรรยาทที่ดีงามหลายกิจกรรมด้วยกัน เราลองมารับความรู้ในเรื่องมรรยาทไทยกันนะคะ มรรยาทไทยในชีวิตประจำวัน ข้อหนึ่ง การทำบุญตักบาตร คือการถวายอาหารแด่พระภิกษุสามเณร การทำบุญตักบาตรของคนไทยนะคะ ในเวลาเช้านะพระสงฆ์หรือเณรจะออกบิณฑบาตตามหมู่บ้าน หรือหน้าบ้านของเรา ในทางปฏิบัตินะคะ คนไทยก็จะเตรียมข้าวปลาอาหารขนมผลไม้ เตรียมตัวที่จะ ใส่บาตรนะคะ ในขั้นตอนแรก นะเราก็จะมีการถอดรองเท้านะ พร้อมทั้งยืนพร้อมที่จะใส่บาตรนะคะ การถอดรองเท้านี้ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพต่อพระภิกษุสามเณร เพราะ นะการถอดรองเท้านั้นเปรียบเสมือนว่าเราเนี่ย ยืนต่ำกว่าท่านนะคะ โดยทั่วไปแล้ว เวลาที่เราจะใส่บาตรนะเราก็จะนำ ขันข้าวหรือภาชนะที่จะใส่ข้าวเนี่ยนะคะ มาอธิษฐานนะคนไทยส่วนใหญ่ก็จะนั่งย่อตัวลงนะคะพร้อมทั้ง ยกขันข้าวขึ้นมานะให้เสมอกับหน้าผาก แล้วก็อธิษฐานในใจนะคะขอพรผลบุญจากการใส่บาตรนะคะต่อจากนั้นก็จะยืนขึ้น นะ แล้วโน้มตัวเพื่อที่จะใส่ ข้าวและอาหาร นะ เมื่อใส่บาตรแล้วก็จะวางภาชนะนะคะพร้อมกับยืนพนมมือไหว้ หรือบางคนก็อาจจะนั่งลงรับพรจากพระสงฆ์นะคะอันนี้เป็นมรรยาทในการใส่บาตรตอนเช้าๆค่ะ มรรยาทไทยในชีวิตประจำวันนะคะการไหว้ผู้ใหญ่หรือผู้มีพระคุณ เช่นไหว้ปู่ย่าตายาย ไหว้คุณพ่อคุณแม่ก่อนไปโรงเรียน นะหรือเมื่อเราไปถึงโรงเรียนก็จะไหว้คุณครู นะไหว้รุ่นพี่นะหรือบางครั้งในบางโอกาสเราก็จะพนมมือไหว้เมื่อเรารับสิ่งของจากผู้ใหญ่ มรรยาทไทยในชีวิตประจำวัน ข้อสามนะคะมรรยาทในการพูดหรือการสนทนา การพูดหรือการสนทนากับผู้ใหญ่ ควรใช้ภาษาหรือถ้อยคำที่สุภาพ นะพูดมีหางเสียงมีคำลงท้ายที่ไพเราะ ใช้น้ำเสียงพูดอย่างพอดีพอดี เวลาพูดก็จะไม่ช้าหรือเร็วเกินไป นะ ในขณะที่พูด นะไม่ว่าจะเป็นการยืนพูดต่อหน้าผู้ใหญ่หรือนั่งพูดคุยสนทนานะคะเราก็ควรจะอยู่นิ่งๆนะ มรรยาทที่ดีอีกอย่างหนึ่งเมื่อสนทนาหรือพูดกับใครก็จะต้องมีการสบตานะคะมองผู้ที่เราสนทนาด้วยโดย มองอย่างเป็นธรรมชาตินะคะไม่จ้อง หรือไม่หลบสายตาต่อผู้ที่เราพูดด้วย นะคะ มรรยาทไทยในชีวิตประจำวันข้อสี่ เป็นการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น นะอาจจะเป็นการรับประทานอาหารพร้อมๆกับสมาชิกในครอบครัว หรือรับประทานอาหารโดยที่มีผู้อื่นมาทานอาหารร่วมกับเรา สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะคะเราควรใช้ช้อนกลางในการตักอาหารทุกครั้ง เวลาตักอาหารเราก็จะตักแบบพอดีคำนะคะ ไม่เป็นคำใหญ่เกินไป นะคะ ข้อสำคัญนะ ในเวลารับประทานอาหารอาจจะมีการสนทนาพูดคุยกัน ก็ควรที่จะมีความระมัดระวัง นะ ข้อห้ามสำคัญอีกอย่างหนึ่งเมื่อรับประทานอาหารเนี่ยไม่ควรที่จะหัวเราะ นะคะหรือแสดงกิริยาอาการ ต่างๆที่ไม่เหมาะสม นะคะเมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะก็ควรที่จะรวบช้อนและส้อมเข้าคู่กัน นั่นเป็นการแสดงว่าเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะควรจะรับทานอาหาร ให้หมดเพื่อที่จะไม่มีเหลือเศษหรือสิ่งใดๆนะคะ เด็กๆอย่างเรานะคะเวลารับประทานอาหารก็อย่าให้หกเลอะเทอะนะคะแล้วก็ เมื่อรับประทานอาหารแล้วก็ควรที่จะเก็บภาชนะนะคะไปไว้ให้เรียบร้อยค่ะ มรรยาทไทยในชีวิตประจำวันข้อห้า มรรยาทในการใช้พื้นที่สาธารณะ พื้นที่สาธารณะเนี่ยก็คือบริเวณที่มีผู้คนนะไปใช้ประโยชน์ร่วมกัน อาจจะเป็นห้องสมุด นะหรือเป็นสนามกีฬาสวนสาธารณะ นะ เราก็ควรที่จะมีมรรยาทในการไปในที่สาธารณะเหล่านั้น ในบางโอกาสอาจจะมีการนะ ต้องต่อแถวนะคะเรียงลำดับนะอาจจะเป็นเรื่องของการ ต่อแถวรับอาหารนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นเวลากลางวันที่เด็กๆจะทานอาหารกลางวันเนี่ยก็จะต้องมีการต่อแถวรับอาหารนะคะ การเข้าแถวต่อแถวเพื่อที่จะขึ้นรถโดยสาร นะคะและในปัจจุบันนี้นะเมื่อเราไปซื้อสินค้า นะในขณะที่เราจะชำระเงินเมื่อซื้อสินค้านะคะก็จะต้องต่อแถวตามลำดับก่อนหลังนะคะ และในชีวิตประจำวันของเรานะคะเด็กๆอาจจะเห็นคุณพ่อคุณแม่นะคะไปกดเงินนะคะที่ตู้กดเงินอัตโนมัติหรือที่เราเรียกว่าตู้ เอ ที เอ็ม นะคะก็จะต้องมีการต่อแถวหรือว่า เข้าคิวตามลำดับก่อนหลัง นอกจากนี้นะคะ การไป พบแพทย์นะคะไปหาหมอนะก็ต้องอาจจะต้องมีการรอคอยนะเพื่อให้ พยาบาลเนี่ยได้จัดลำดับนะการที่เราจะไปเข้าตรวจนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราต้องปฏิบัตินะคะเพื่อเป็นการที่เราจะสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ในสังคมปัจจุบันนี้อย่างปกตินะคะเราจะได้ไม่ถูกตำหนิ นะเพราะว่าเรารู้จักลำดับก่อนหลังค่ะ มรรยาทไทยในชีวิตประจำวันข้อหก นะการรับของจากผู้ใหญ่ นะ จะมีหลายลักษณะเช่นนะในขณะที่เรายืนนะคะเราต้องยืนอยู่ ห่างจากผู้ใหญ่พอสมควรนะคะหรือกับประมาณสักสองก้าวนะในการรับของจากผู้ใหญ่ก่อนจะรับเนี่ยนะถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็อาจจะมีการโค้งคำนับ นะหรือว่าอาจจะยกมือไหว้หนึ่งครั้งนะผู้หญิงนะคะก็ยกมือไหว้นะ เมื่อขณะที่เรารับของ นะคะเราก็ต้องรับโดยท่าทางที่นุ่มนวลนะไม่ไม่ดึงนะไม่หยิบของจากผู้ใหญ่นะโดยที่จะดึงมือมาเร็วเกินไปนะคะต้องมีความระมัดระวัง นะเพราะว่าถ้าเราหยิบโดยไม่ระมัดระวังมันจะเหมือนลักษณะที่เราดึงของมาจากมือของผู้ใหญ่นะ เมื่อรับของเสร็จแล้วมีของอยู่ในมือนะคะเราอาจจะโค้งคำนับเพราะเราไม่สามารถที่จะยกมือไหว้อีกครั้งหนึ่งได้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องจำไว้นะคะเวลาที่รับของจากผู้ใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นยืนหรือในท่านั่งเนี่ยเราต้องหยิบของช้าๆนะคะอย่าดึงมือเร็วจนเกินไป มรรยาทไทยในชีวิตประจำวันข้อเจ็ดนะ การเล่นร่วมกับเพื่อนๆนะอาจจะเป็นการเล่นเครื่องเล่นกลางแจ้ง นะหรือเล่นที่สนามนะเราต้องคำนึงถึงมรรยาทด้วยนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเวลาที่เด็กเล่นนะเครื่องเล่นอย่างที่บ้านปราสาทเนี่ยมันต้องมีการขึ้นลงบันไดและเราต้องดูลำดับ นะก่อนหลังนะใครมาก่อนมาหลังนะคะแล้วก็อาจจะมีน้องๆนะคะที่เป็นเด็กกว่าเรามาเล่นเพราะฉะนั้นเราต้องมีความระมัดระวังนะ ต้องเล่นให้ถูกวิธีวิธีนะคะในการที่เราไปไปเล่นกลางแจ้งเนี่ยก็ไม่ควรที่จะนำน้ำหรือขนมนะไปในใน เครื่องเล่นต่างๆนะคะสำหรับ การเล่นที่เป็นลักษณะการเล่นกีฬาเราก็ต้องรู้จักคำนึงถึงกฎกติกา นะของการเล่นรู้จักวิธีการเล่น ชนิดนั้นๆนะข้อสำคัญเมื่อเราเล่นกับผู้อื่นเนี่ยต้องมีความระมัดระวังอย่าเล่นรุนแรง ต้องนึกถึงความปลอดภัยนะอย่าให้เกิดอันตราย นี่เป็นเพียงบางตัวอย่างนะคะที่คุณครูหยิบยกขึ้นมาเกี่ยวกับมรรยาทไทยที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะดังนั้นเวลาที่เราทำกิจกรรมต่างๆควรนำมรรยาทที่ดีไปปฏิบัติใช้ให้เป็นนิสัยเพื่อที่เราจะสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขต้องนึกถึงใจเขาใจเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ในวันนี้นะคะก็จะมีการนำเสนอนะตัวอย่างมรรยาทไทยให้เด็กๆได้รับชมนะคะเราไปชมจากคลิปวิดีโอที่ครูนำมาเสนอค่ะ
มารยาทไทย การแสดงความเคารพ สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคน ในครั้งนี้เราจะเรียนรู้เรื่องมารยาทไทยกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามที่ควรปฏิบัตินะครับ เราเป็นคนไทย เราควรอนุรักษ์และสืบทอดมารยาทอันดีงามของไทยไว้นะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ก่อนเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องมารยาทไทย อยากให้น้องๆช่วยกันคิดทีนะครับว่า เพราะอะไรเราจึงต้องเรียนรู้เรื่องมารยาทไทย ให้น้องๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับความหมายของคำว่า มารยาทกันก่อนนะครับ มารยาทหมายถึงกิริยา วาจาที่สุภาพเรียบร้อย ที่เราควรปฏิบัติในสังคม โดยจะมีระเบียบแบบแผนการปฏิบัติที่ถูกต้อง เหมาะสมตามกาลเทศะและสถานที่ต่างๆ เช่น มารยาทไทยในการยืน การเดิน การนั่ง การนอน การรับของส่งของ การทำความเคารพ เป็นต้นครับ เมื่อน้องๆปฏิบัติตามมารยาทไทยได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม น้องๆจะเป็นเด็กนอบน้อมถ่อมตน และแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของไทยอีกด้วยนะครับ
เรามาเริ่มกันที่มารยาทไทยในการแสดงความเคารพกันก่อนนะคะ เนื่องจากเวลาที่เราเจอกัน เราจะมีการแสดงความเคารพซึ่งกันและกันก่อนเสมอ การมีมารยาทในการแสดงความเคารพ นั่นก็คือการแสดงความเคารพต่อผู้อื่นด้วยความเรียบร้อย ซึ่งคนไทยจะทำการไหว้และกราบ จะมีลักษณะในการปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะ
การไหว้คือการแสดงความเคารพโดยการนำมือทั้งสองข้างประนมไว้ที่อก นิ้วชิดติดกัน ปลายนิ้วจะรดกันไว้ในระดับต่างๆกันตามฐานะครับ ส่วนการกราบก็คือการแสดงความเคารพต่อบุคคลเช่นเดียวกัน มีทั้งการกราบบุคคล และการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ใช้สำหรับกราบพระรัตนตรัยครับ เรามาเริ่มกันด้วยมารยาทไทยในการทำความเคารพและมารยาทในการเดินที่ปฏิบัติกับพระสงฆ์กันก่อนนะครับ ในการไหว้พระสงฆ์นั้น เราจะประนมมือให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดกับหว่างคิ้ว โดยผู้ชายจะน้อมศีรษะลง ส่วนผู้หญิงจะย่อเข่าลงพร้อมกับยกมือไหว้ครับ
ต่อมาเป็นมารยาทไทยในการกราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เราเรียกว่าการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ผู้ชายจะนั่งในท่าเทพบุตร คือนั่งคุกเข่า ปลายเท้าตั้งและนั่งลงบนส้นเท้าค่ะ ส่วนผู้หญิงจะนั่งในท่าเทพธิดา คือนั่งคุกเข่า ปลายเท้าราบ และนั่งลงบนส้นเท้า จากนั้นกราบสามขั้นตอน คืออัญชลี ยกมือขึ้นประนมระหว่างอก วันทา ยกมือขึ้น และก้มศีรษะให้ปลายนิ้วจรดหน้าผาก อภิวาท ทอดมือทั้งสองลงพร้อมๆกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างราบกับพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย หน้าผากจรดพื้น ทำทั้งสามขั้นตอนซ้ำกันสามครั้ง แล้วยกมือให้จรดหน้าผาก จึงปล่อยมือลงค่ะ
ส่วนมารยาทไทยในการเดินผ่านพระสงฆ์หรือเดินสวนทางกับพระสงฆ์นั้น ให้หยุดยืนตรง แล้วยกมือไหว้อย่างสุภาพครับ ต่อมาเป็นมารยาทการแสดงความเคารพและมารยาทการเดินกับบุคคลนะครับ อย่างแรกคือการไหว้คุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ ในการกล่าวทักทาย กล่าวขอบคุณ และขอโทษ วิธีปฏิบัติคือ ประนมมือไหว้ โดยให้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดหว่างคิ้ว ผู้ชายยืนตรงน้อมตัวลง ส่วนผู้หญิงจะย่อเข่าลงเล็กน้อยครับ ส่วนการไหว้บุคคลทั่วไปจะแตกต่าง ตรงที่นิ้วหัวแม่มือจะจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้จรดปลายจมูกครับ แต่ถ้าเราต้องการจะไหว้เพื่อนๆ หรือคนที่อายุเท่ากันเพื่อทักทาย เราก็เพียงยกมือขึ้นประนมระหว่างอก และก้มศีรษะลงเล็กน้อย ส่วนการกราบบุคคลนั้นเราจะกราบผู้ใหญ่ที่เรานับถือโดยการยกมือขึ้นประนมให้ปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่บนดั้งจมูก น้อมตัวลงกราบหนึ่งครั้ง โดยที่ไม่ต้องแบมือออกให้หน้าผากแต่ส่วนบนของมือครับ หลังเลิกเรียนตอนเย็นเต้ยเดินทางกลับไปที่บ้าน สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
กลับมาจากโรงเรียนแล้วเหรอลูก
ครับแม่ แม่ครับผมไหว้อย่างนี้ถูกไหมครับ
ถ้าไหว้พ่อแม่ต้องให้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูกจ้ะ ไม่ได้จรดปลายคาง ลองทำใหม่สิลูก
และถ้าอย่างนี้ครับถูกไหมครับ
ถูกต้องแล้วจ้ะ อย่างนี้แหละดีแล้ว สวยมากเลย
วันนี้คุณครูสอนเรื่องไหว้แล้วลูก
ครับ วันนี้คุณครูสอนเรื่องมารยาทไทยครับ คุณครูบอกให้กลับไปลองฝึกทำที่บ้าน แต่ผมก็ยังทำผิดอยู่เลยนะครับ สงสัยต้องฝึกบ่อยๆ จะได้ไม่ผิดอีก
ดีแล้วล่ะลูกฝึกทำให้ถูกต้องเป็นนิสัยเพราะมารยาทไทยเป็นกิริยามารยาทที่สวยงามเราเป็นคนไทยอยู่ในสังคมไทยก็ต้องทำให้ถูกต้องเสมอนะ ใครๆเห็นเขาก็ชื่นชมว่าเป็นคนที่มีมารยาทดี นะพ่อ มารยาทไทยในการแสดงความเคารพ การกราบ การไหว้ และมารยาทในการเดินนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาปฏิบัติให้ถูกต้อง ถูกกาลเทศะ รู้จักการเคารพผู้ใหญ่ อ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของไทยนะครับอีกทั้งยังเกิดความสงบสุขในสังคม เพราะถือว่าเราได้ปฏิบัติตามมารยาทไทยในสังคมที่ดีอีกด้วยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
มาเฉลยกิจกรรมที่เราได้ทำไปแล้วกันนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีน้องๆคนไหนเป็นคนเก่ง ตอบคำถามถูกกันบ้างเอ่ย ภาพที่ปฏิบัติได้ถูกต้องคือภาพที่สี่ค่ะ ภาพที่สี่การกราบผู้ใหญ่ ยกมือขึ้นประนมให้ปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่บนดั้งจมูก น้อมตัวลงกราบหนึ่งครั้ง โดยไม่ต้องแบมือออก ดังเช่นรูปภาพนี้นะคะ ภาพมารยาทไทยที่ปฏิบัติไม่ถูกต้อง คือภาพที่หนึ่ง สอง และสามค่ะ ภาพที่หนึ่ง การกราบพ่อแม่ ในภาพปฏิบัติไม่ถูกต้อง เนื่องจากการกราบพ่อแม่และบุคคลอื่น เราจะกราบแบบไม่แบมือค่ะ ภาพที่สอง การไหว้เพื่อนหรือคนวัยเดียวกัน ในภาพปฏิบัติไม่ถูกต้อง เนื่องจากการไหว้เพื่อนหรือบุคคลวัยเดียวกันนั้น จะยกมือขึ้นประนมไว้ที่อก และก้มศีรษะเพียงเล็กน้อย ไม่ต้องย่อตัวลงนะคะ ภาพที่สาม การกราบพระ ในภาพปฏิบัติไม่ถูกต้อง เนื่องจากการกราบพระ เราจะต้องแบมือเล็กน้อย เพื่อให้หน้าผากสัมผัสกับพื้นด้วยนะคะ
เรื่องราวมารยาทไทยที่เราได้เรียนกันในวันนี้ น้องๆอย่าลืมที่จะกลับไปฝึกฝนบ่อยๆ และนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะครับ นักเรียนลองปฏิบัติกับเพื่อนๆ หรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแนะนำก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่น้องๆสามารถทำได้ วันนี้หมดเวลาลงแล้วละครับ ในครั้งหน้าก็ยังคงเป็นเรื่องมารยาทไทยเช่นเดิม เป็นเรื่องของมารยาทการยืนและการนั่ง แล้วเจอกันในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
เด็กๆคะ จากความรู้ที่ครูได้นำมาเสนอนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติและนำไปใช้ในชีวิตจริงนะเมื่อเด็กๆปฏิบัติได้แล้วนะคะ ก็จะแสดงเห็นถึงความเป็นมรรยาทที่ดี เป็นเด็กที่น่ารักน่าชื่นชมนะคะ ผู้พบเห็นก็จะรู้สึกว่าเด็กๆเหล่านี้นะคะเป็นเด็กดีมีมรรยาทนะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในความรู้ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ